สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาฮหดเจ้านะมาฮหดเจ้ากินอันนี้ปลาแซลมอนนะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะแซลมอนกอม็มน่นม่นราคาถึงนะสำนี้ก็400ละ400ปลายลนะ400ปลายยนะิออนกรมาพิษพวกรกะเทียมหัวหอมแดงนะ นี่มาสิมาปุ่มเอดเจ้ากินนะปลาแซลมอนเด้อนี่โอ้ยมาเพชรนี่ก็หาซื้อยากละอยู่ประเทศญี่ปุ่นนี่ปวามเด่นนี่ก็ซื้ออยู่ฮานไทยนะอยู่ฮานญี่ปุ่นนี่บุมีได้กระนี่เขื่อนปานฮักกรได้มานะฮักกรซื้อมาใหม่ลงเบืองมันมันสีได้เรื่องบ่ตอนน้อยนี่นี่นะ เฮ็ดไปนำกันเลยลนะนี่มือเดียวไทยบ่ค่อยถนัดใส่ใหญ่ๆนี้ไปเลยเอา้าใส่ลงไปเลยหัวหอมแดงตับรวยกระเทียมแล้วก็ผักเพชรใส่ลงไปเลยเต็มๆอย่างนี้โลกเอาเบ่งสิปานให้เบ่ง อัดอยู่นี่นะว่าจะมึกน,นิดนึงนะพี่นอ้องนี่ปิดอย่างนี้แล้วก็จับจับให้แน่นแแล้วก็กดอยู่ถึงนี้นะมึงป่องป่องป่องนี่นี่พี่น้องธรรมดาด้เลยได้เนื่องได้เรืองนี่ ตอนนี้มันละเอียดแล้วตันี้ก็ปั้นได้แล้วเนาะพี่น้องลนะละเอียดอย่างนี้เลยเด้อโอ้ัวนี้ได้เรืองอยู่นี่นี่ก็เทใส่ถอยไปเลยแล้วก็สิ่ปรปุงเอาลนะอื้โอ้ยหอมตอนนีก้ก็กำลังปรุงลกนะน่นี่ก็เกลือใส่เกลือไปหนึ่งช้อน แล้วก็ตามดอยลบกดีนะหนึ่งช้อนประมาณน,นี้เลยพี่นอ้องจะน้อยคันบอสเซตค่อยใส่ไหมตามด้วยมะนาวนะพี่นอ้องคันมัดส้มๆก็ใส่ละลายลงเดยอันนี้บีบไปครึ่งหนึ่งเอาซะ นี่เสือมอนก็ข้ามมาหนาใส่จัดใบหนึ่งนะ่ะนี่อย่าเป็นวัดในหนึ่งพี่น้องนี่น่ากินมากนี่คนให้เข้ากันโอ้น่ากินมากบง ลืมใส่น้ำตาลใส่พี่น้องนี่ตามลรน้ำตาลใส่หนึ่งช้อนอว้าหวานๆเลยสมหวานนะโอ้ยน่าก,กินมากบึงได้เวลากินพี่น้องตอนนี้นะบึง้งคนเดียวก็เอาน้อยเดียวนะนี่เจียวโอ้ยกับข้าวเจ้าลนะ บงหน้าตาน้อยเดียวนี่แหละคนเดียวนะทำเองกินเองเอง,ง่ายๆโลกใช้เวลาสองสามนาทีเอานี่นี่แล้วก็นี้เนาะมันน้ำมะมูยฮุกซ่วส่วนน,นี้ฮิวกาียนะกระโรุงๆนิดนึงมาพี่น้องมากินน้ำกันมาพี่น้องมานี่โอ้ย น่ากินมากมงเจียวเนาะมีเจียวก <c oughs> ินกับข้าวเจ้าพรออม,มจุ่มลงไปเลยมาอืม อร่อยมากที่เรา นี่เพียวอ่ายอร่อยมากเติมเต้นแล้วพี้องราได้มากินข้าวกินเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้บึงแล้วนะส่วนที่คุณซื้อไว,ว้เรียกมันยากหนักนิดนึงไม่ค่อยมีเวลา Ừ xin lỗi. Xin nhỏพี่น้อง. lại đi nào. นี่เสี่ยมบอนอ <c oughs> กองเหยียยตั้งนิดนึงเดี๋ยวนี้ยังบททำมีขาตั้งกงเทื่อนอะ่ะมึงไม่นะ่ะ โ <c oughs> อเกเาด้พี่นกไอ,อ้มาเนื้อแซลมอนนุน่มมากกินละ,ล,ะ,ล,ะลายในปากเลยซุกๆหนึพี่นกนี ซาซิมิญ <ş im> ี่ปุ่นแต่ว่าสไตล์ของข้าพเจ้าเองนะฮึ่เฮ็ดเอาเรื่องพี่น้อง อืืกไ้เบิดแล้วเหลือแต่สามชิ้นชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายโอ้ยไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่สามชิ้นแล้วก็ชิ้นนี้ชิ้นที่สีนะอื้มเพชรพี่หนึ่พี่หน่ เร็จ้อยให้มึงกินกัน แซลมอนแพงไปหน่อยแต่ว่าก็คุ้มราคาอยู่แล้วชนี้ก็คุ้มสุดละโอ๊ทกนนอยอยินั่นแหละมันคือนี่จัด้วยชิ้นสุดท้าย เบ็ดเลยเนาะโอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเผ็ดแน่มาซินชุทไพยลองทอด <c oughs> อ,อิ่มแล้วทุกคนเจียวอย่างไรอยู่แต่มาเสียมอนหมดแล้วนะพิษทั้งพิษทั้งอิ่มทุกคนที่ยังบึงข้าพเจ้ามาฮอตอนนี้ก็ขอขอบใจนะแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์ ซวยข้าพเจ้าเพื่อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปให้พวกเราได้เบิ่ึงนะน้นวันนี้ก็มาพบกันซะนี้นะขอขอบใจ